สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม FC พี่ๆน้องๆนักหมากรุกทุกท่าน มาพบกันอีกเช่นเคยครับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้า วันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะครับ ขอนำเสนอเกมนี้ ให้ชื่อว่า เรือคลอง 7นะครับ อยู่ในแอปหมากรุกขั้นเทพออนไลน์จับคู่มาเจอกับท่านสุทินนะครับ เซียนหมากขุนเขานะครับเป็นหมากสีขาวเปิดด้วยม้าโยงขวานะครับโคนเทียมเม็ดไก่เก้าฟ้าก็ม้าขวาโคนเทียมเม็ดเหมือนกันครับตำแหน่งนี้ดันโคนขึ้นไปนะครับคู่ต่อสู้ เปิดเกม ไวนะครับเปิดตัวหมากเปิดรูปหมากเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เปิดปีกอินทรีมาอีกนะครับ ขุนเรายังไม่ทันขึ้นเลยจังหวะนี้กินตัดเข้าไปครับ คู่ต่อสู้ก็กินตัดเข้ามาเหมือนกัน จังหวะนี้แทงใส่เม็ดฝังสูง ขึ้นไป ต่อสู้ยกม้ามาจับกินเบี้ยถ้าเราผูกเขาจะทิ่มใส่เม็ดเรานะครับ ก็ตั้งรับโดยการสวนกลับครับนะครับนำเบี้ยไล่ม้าขึ้นไป นะครับ สวนขึ้นไปเลยนะครับถ้าม้ามาจับกินเรือก็เราก็จับกินม้านะครับ ก็ทำให้ม้าของสีขาวต้องจรรีหนีกลับไปดังนั้นเราก็สวนขึ้นไปอีกครับ ดันเบี้ยไล่เม็ด เม็ดของสีขาวมีปัญหาถอยออกไปทางด้านปีก ขวาของสีขาวนะครับ ตำแหน่งนี้ ดันคนขึ้นไปครับเสริม ตัวหมากขึ้นไปนะครับ เสริมสาครเข้าไปนะครับ คู่ต่อสู้ส่วนเบี้ยตำแหน่งนี้กินกินกิน ไม่เป็นไรนะครับ เสริมคนขึ้นไปอีกหนึ่งดอกนะครับ เดี๋ยวเราจะเก็บขุนไว้วังในนะครับ เรามีเบี้ยสูงนะครับการเก็บขุนไว้ใต้เบี้ยสูงเป็น ตาที่ดีที่สุดนะครับจังหวะนี้สีขาวเปิดม้าและโจมตีเบี้ยนะครับเบี้ยที่ตำแหน่งเฉาะชิ่ง6นะครับ ดังนั้นก็มีเรือผูกดันคนขึ้นไปครับสวนขึ้นไปอีกครับ ก็เป็นการตั้งรับผูกเบี้ยในตัวนะครับแล้วก็ โจมตีในตัวนะครับจังหวะนี้ดันเบี้ยขึ้นไปครับ คู่ต่อสู้จะดันเม็ดไล่เราไหม ไล่มาก็กินเลยนะครับ อ้าว ไปครับ ไล่มากินเลยไม่ได้ครับคิดไม่ทันครับ ก็เป็นเกม10 นาทีนะครับ จังหวะนี้ก็โจมตีเบี้ยครับโจมตีเบี้ยริม เกม10 นาทีค่อนข้างที่จะไวพอสมควรนะครับคู่ต่อสู้ไล่โคน จะเห็นได้ว่าเรือด้านหลังขาดอยู่นะครับคู่ต่อสู้ ถ้ากินโคนเราแล้วเรือด้านหลังก็จะขาดเสีย 2-1 เราก็ยอมเสียโคนไป ตำแหน่งนี้ก็ต้องสวนขึ้นไปอีกครับนะครับ ดันเบี้ยนะครับที่ตำแหน่งชอชิงดันสวนขึ้นไปเลยนะครับ ก็ตั้งรับ ในการสวนกลับนะครับ คือไม่หนีตัวครับไม่หนีตัว จะมีแต้มไหนดีกว่านี้นะครับ ดีที่สุดครับนะครับดันเบี้ยขึ้นไปครับสวนขึ้นไปเลยนะครับ ก็ได้เบี้ยสูงถาวรนะครับก็เป็นการ ยึดตำแหน่ง กระชับพื้นที่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ จะเห็นได้ว่าคู่ต่อสู้ก็ หมุนตัวได้ลำบากนะครับทั้งม้าทั้ง โคนนะครับ จังหวะนี้ทำท่าจะซ้อนเรือ ดันโคนขึ้นไปแลกกันไปเฉยๆเบี้ยไม่มีประโยชน์นะครับ จังหวะนี้ถอยกลับก่อนครับ ถอยกลับก่อน คู่ต่อสู้จะเอายังไงต่อเดี๋ยวเราจะขยายม้าหรือไม่ก็นำเรือไปจับกินเม็ดนะครับ คู่ต่อสู้ตัดสินใจกินนะครับกินก็ นำโคนกินขึ้นไปนะครับ กินขึ้นไปตรงๆครับนะครับ คู่ต่อสู้นำโคนมาต่อกินม้าขึ้นมาไม่ดีนะครับมีตำแหน่งรุกคาดนะครับ ถ้างั้นขาดการเชื่อมต่อนะครับก็โคนครับโคนขึ้นไป ฉีกออกไปทางด้านปีกซ้าย จับกินเม็ดนะครับไปครับ นะครับ ก็ขึ้นไปโจมตีเม็ดครับนะครับ เม็ดของสีขาวมีปัญหานะครับ ถอยไหม น่าจะถอยครับน่าจะไม่มีตัวผูก ถอยไปแล้วนะครับ ถ้างั้น เราโจมตีต่อเนื่องนะครับ ยกม้าไปโจมตีเบี้ยนะครับเบี้ยริมนะครับ ที่อยู่ตำแหน่งชอชิง4ของสีขาวนะครับ คู่ต่อสู้ซ้อนเรือนะครับเหนียวแน่นเหลือเกินนะครับนำม้าขึ้นไปต่อเลยครับ ปลดอาวุธไปในตัวนะครับแล้วเบี้ยของเรากินขึ้นไปก็ป้องกันตาเม็ดนะครับ ทำให้เม็ดของสีขาว ไม่สามารถกลับมาใช้งานครับเสริมตัวขึ้นไปอีกครับ นะครับคู่ต่อสู้พยายามจะ ปลดตัวปลดอาวุธนะครับกินมากินกลับไม่โกงครับในตำแหน่งนี้ คู่ต่อสู้ยกม้ามาจะมารุกคาดกินเรือนะครับ กินโคนด้วยนะครับก็ นำเรือมาผูกนะครับผูกเบี้ยแล้วก็กันตารุกคาดในตัวนะครับ คู่ต่อสู้ก็พยายามครับพยายามที่จะ นำตัวหมากออกมาใช้งานให้ได้นะครับแต่เราก็พยายามกระชับพื้นที่ครับ ก็เป็นแต้ม งูรัดเขียดนะครับ คู่ต่อสู้ขยับเรือมาจับกินโคน ก็มีหงายเบี้ยสวนไล่ม้านำม้าขึ้นไปผูกโคนครับ ผูกโคนแล้วก็มีตำแหน่งค่อมเรือ คู่ต่อสู้จะทำยังไงต่อในตำแหน่งนี้นะครับ เรามาดูกันครับ ต่อไปสีขาวเดินนะครับท่านสุทินนะครับ ถอยโคนแบบนี้ถ้าเรายกม้าไปค่อมเรือ ถ้าเขากินโคนเราก็ดีครับแลกเรือถ้าไม่กินนะสอนเรือก็ม้าแลกเรือ ยังไม่อยากครับนะครับ เอาไว้ก่อนดีไหม เอาไว้ก่อนนะครับก็ขอประทานอภัยนะครับ ขอประทานอภัยเราไม่ไปค่อมเรือนะครับเรา หงายเบี้ยดีกว่าครับหงายเบี้ยค่อยๆบีบไปเรื่อยๆนะครับ เรือของคู่ต่อสู้ก็ออกไม่ได้ครับนะครับ เบี้ยก็เป็นจุดอ่อนนะครับทางด้าน ปีกซ้ายปีกขวาของสีขาวครับปีกซ้ายของเรา ก็เหมือนเป็นการให้โอกาสในตัวครับคู่ต่อสู้ก็พยายามดิ้นนะครับ นำม้ามาแบบนี้ ม้ากลับไม่ได้แล้วนะครับน่าจะลงกับโคน ลงกับโคนครับก็นำเรือมาจับกินม้านะครับ เรือด้านหลังขาดนะครับ คู่ต่อสู้จะเห็นหรือเปล่านะครับ ยังไม่อยากนำม้าไปแลกกับเรือครับม้าตอนนี้อยู่ในตำแหน่งที่ดีมากนะครับ จับกินเบี้ยของสีขาวทางด้านปีกขวาที่มีขุนผูกอยู่นะครับ คู่ต่อสู้เสริมโคนเข้ามาแล้วนะครับ ก็นำเรือกินเข้าไปครับเรือด้านหลังขาดนะครับของสีขาวนะครับม้าก็หนีไม่ได้ครับก็กินครับ เรือเราก็ยึดคลอง7นะครับ ยึดคลอง7เป็นที่เรียบร้อย คู่ต่อสู้จะนำเม็ด ไล่เรือหรือเปล่านะครับ ไล่เรือก็จับกินเม็ดเม็ดไล่ม้าก็ถอยกลับไปจับกินเม็ด คู่ต่อสู้ถอยแบบนี้ก็ไปครับนะครับเราจะกินเบี้ยฟรีครับ จะเห็นได้ว่าครับม้าอยู่ในตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งที่ดีมากนะครับถึงขุนหลบไปแล้วนะครับเราก็กินเบี้ยฟรีขุนไม่หลบเราก็กินเบี้ยฟรีนะครับ ก็เก็บเล็กผสมน้อยไปครับเวลาของไก่เก้าฟ้าก็เหลือน้อยลงน้อยลงทุกทีอีกแล้วนะครับ คือแต่ละแต้มคือใช้เวลาคิดค่อนข้างที่จะนานนะครับไปครับ เกม10นาทีครับแป๊บเดียวนะครับโอ้โหครับกินครับ นะครับ ตอนนี้ก็เหลืออยู่นาทีกว่าๆนะครับนาทีนิดๆครับถอยมากลับมาครับถอยมากลับมา เหลือ57วิแล้วครับนะครับ57วิ1นาทีสุดท้ายนะครับ จังหวะนี้เอาไงดีโอ้ยเวลาจะหมดอีกแล้ว กิน2ช้าไปครับหงายก่อนครับหงายก่อน คู่ต่อสู้กินกลับเข้าไปมีจังหวะเอาเบี้ยรุกนะครับเบี้ยรุกที่ตำแหน่งคอควาย2แล้วมาซ้ำรุกจนนะครับโอ้โหไม่ทันครับไปครับ นะครับไม่ทันครับเวลาเหลือน้อยมากแล้วครับ กินเข้าไปครับ คู่ต่อสู้เดินแบบนี้ลากเม็ดขึ้นไปลากเม็ดขึ้นไป จะทันหรือเปล่าจะทันหรือเปล่าลากเข้าไปอีกครับ เอาเบี้ยยัดเข้าไป ไม่กินเรากินนะ คู่ต่อสู้จะเอายังไงต่อในตอนนี้กินเข้าไปครับ เหลือ20วิสุดท้ายนะครับ มาลุ้นกันครับว่าจะทันหรือเปล่านะครับ คู่ต่อสู้ไล่โคนเอาโคนไหลขึ้นไปครับไหลขึ้นไปที่เรียกว่าจะเดินเรือนะครับ ไปลุกจนเขาก็หลบมาทางนี้ได้อ่ะไปครับ คู่ต่อสู้ลุกครับลุกขยับขึ้นไป1ตา คู่ต่อสู้ต้องถอยเรือกลับไปกันไม่งั้นรุกจนนะครับ ไม่งั้นรุกจนนะครับถอยกลับไปเรายกไปทางด้านปีกขวาครับ นะครับก็ทันครับทันพอดีนะครับ ก็เหลือ10กว่าวิสุดท้ายนะครับก็ คู่ต่อสู้น่าจะโยนตัวนะครับนำเรือมารุกอีกทีหนึ่งตอนนี้ก็กินเวลาของคู่ต่อสู้ไปก็ทำให้เราได้คิดนะครับ มีเวลาเหลือครับก็กินครับ นะครับ หน้าจอแดงๆครับกระพริบกระพริบก็คือเวลาจะหมดครับก็ จนสวยงามครับในตำแหน่งนี้ทัน เวลาพอดีเส้นยาแดงผ่าแปดเขาขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับรับชมหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้าแล้วพบกันใหม่ EP หน้าคลิปหน้าสวัสดีครับ